ไม่มีอะไรจะทำซุ่ม เล่นๆผมแค่เข้ามาออนให้ครบ แค่นั้นเองนะตอนเนี้ย มัน เหมือนมันตันอะสายฟรีอะตอนนี้จริงๆนะอันนี้มาบนเลยนะมีแค่ไหนก็ซุ่มแค่นั้นด้วย เฮ้ยมีอะไรตั้ง10 อันอะ อ๋อเรือ บัตรนี้ก็มีแค่9 อันอีกสบายแล้วกู ไป เหมือนแบบ เกมเนี้ยพอสายฟรีจริงๆอะมันเริ่มเล่นพาไปสักเวล70ฟาร์มมันเริ่มตันจริงๆครับมันไปยากมัน ฟาร์มเฟิร์มมันก็ไป ยิงฟาร์มอีเวนต์นี่ไม่ต้องไปท่ามเลยครับสายฟรีไปเข้าไปนี่ได้แค่ไปจมๆอยู่ห่างๆเข้ามัน กลายเป็นมันห่างเกินไปอ่ะ มันเลยเป็นเกมที่ออกแนวเหมือนค่อนข้างน่าเบื่อนะแต่ผมว่าผมไม่เลิกเล่นหรอกผมชอบมาชอบตรงที่ว่าภาพมันสวย นี่มาซุ่มไอ้ปีปีตรงกันนะ ซุ่มไปเรื่อยๆมี9 ใบ แต่ผมจะบอกอะไรอย่างตัวละคร SP อะ3 ตัวที่แล้ว4 ตัวที่แล้ว ผม อะไรมั้งนะ6 ปีกถังเฉินโพไซซี น้องเสือ4 ตัวเนี้ยครับที่ซุ่มมาแล้วอะ ผมซุ่มมากสุดแค่86 ใบนะครับน้อยสุดที่64 ใบหรือไงเนี่ย ผมได้ของได้ครบมีครบทุกตัวยกเว้นตัวเนี้ย SP ตัวนี้ยังไม่ได้ นี่ก็สุ่มไป40 กว่าใบ50 ใบแล้วมั้ง ปั๊บ ไม่มีอะไรมาบนให้ฟังเฉยๆ <laughs> ไป โอ้โหไม่มีทองเลย เออ ใครที่เล่นสายฟรีเหมือนผมแล้วแบบไปได้ดีๆแบบ ลองเอามาเม้นคุยกันบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ลองฝากคอมเมนต์กันด้วยสายฟรีที่แบบว่าไปได้ดีๆแบบจริงๆอ่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มท้อนะจริงๆเกมเนี้ยกับเกมเนี้ย มันผมก็ไม่ใช่ฟรีเลยทีเดียวนะผมก็ ตอนแรกก็กะว่าลงทุนแต่ช่วงนี้ผมไม่มีงานทำด้วยไงเลยไม่ได้เติม เจ๊งเซ็งเกมนี้ มันผมเซ็งตรงที่ว่ามันไปทำอีเวนต์นะครับผมพวกอีเวนต์พวกอะไรเงี้ย ที่เขามันกิจกรรมออกมาเงี้ยแล้วเราเข้าไปทำเงี้ย มันดันไม่ได้เลย สมัยก่อนตอน เล่นใหม่ๆเนี่ยพลัง 15 ล้านเราไปชวนเพื่อนมาเงี้ย15 ล้านตีสบาย นี่ผม 12 13 ล้านแล้ว ไปตีกับเขาไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นแบบ ไม่ไหวอ่ะ ผมก็เลยเซ็งๆเลยไม่ได้อัพอะไรเลย โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยใครที่เป็น ผู้เล่นสายฟรีที่ยังเล่นอยู่ทุกวันเนี่ย ว่ามันตันไหมมันมีความรู้สึกตันเหมือนผมไหมว่า อีเวนต์มันจัดมาแล้วแบบเราไปไม่ได้อย่างเงี้ยแบบกิจกรรมอะไรจัดมาอย่างเงี้ยเราดันไม่ได้อะ มันทำให้เกมน่าเบื่อ ใครที่สายฟรีที่ยังเล่นอยู่แล้วรู้สึกแตกต่างจากผมก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย